นี่ผมจะมาสอนวิธีการเอาโค้ดนะครับ สอนวิธีการเข้าไปใน code นะครับ อย่างแรกให้เราไปที่ตรงนี้นะครับทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย ทุกคน กดไปที่ตรงนี้ครับ ทุกคนต้องเลื่อนทุกคนเลื่อนมาตรงนี้แล้วก็กดไปแล้วนะครับทุกคน แล้วก็รอนะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปเลย C O S C O D S โอเคแล้วก็รอนะครับ อ่านความ ไปที่อันที่สามนะทุกคน เอาแหละ แล้วเราก็ เห็นตรงนี้ไหมครับทุกคน ถ้าคุณเห็นแล้วอ่ะกดเข้าไปทุยไม่ใช่อันนี้ทุกคนอันนี้ พวกเราก็เจอโค้ดแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ทำไม ถึงเราไม่ทำโค้ด ผมไม่ทำโค้ดให้ ไม่ต้องบอกแล้วทุกคน มันทำไม่ติดผมไปลอกคนอื่นมาดูแล้วโอเคแค่นี้แหละ อย่าเพิ่งผมขอว่าอะไรไป อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน เอาตรงนี้ต้องเปิดเซนเซอร์ไว้ดู ที่มันไม่ถูก ละ